โอ้ยยพวกแกเคยได้ยินเรื่องนี้ป่ะ เรื่องของ แล้วจากเรื่องที่ได้ยินมา พวกเราก็เริ่มปฏิบัติการสืบสวน ป้าเป็ดกับไอตัวเล็กก็แยกย้ายกันไป ข้าก็ไปเจอกระรอกแดงเพื่อนรักที่กำลังแทะถั่วอยู่ใต้ต้นไม้ เฮ้ย กระรอกแกเคยได้ยินมนุษย์พูดเรื่องความรักป่ะ กระรอกแดงก็เงยหน้าขึ้นมาด้วยความงง อะไรของแกป้า มนุษย์อะนะ พวกมันวันๆก็เอาแต่จ้องหน้าจอเหลี่ยมๆ กดกดจิ้มจิ้มอยู่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ แต่เขาคุยเรื่องหาเนื้อคู่กันเว้ย ป้าเป็ดก็เล่าเรื่องที่ได้ยินมาให้ฟัง กระรอกแดงก็หัวเราะก๊ากเลย ฮ่าฮ่าฮ่านึกว่าอะไร มนุษย์พวกนี้วันๆหาแต่เนื้อคู่ แต่พอเจอเข้าจริงๆ ก็ทะเลาะกันทุกวัน แกรู้ป่ะ ข้าเคยเห็นคู่หนึ่งทะเลาะกันเรื่อง ใครกินถั่วเยอะกว่ากัน โอ้ย ป้าเป็ด แกไม่เห็นกับตาตัวเองหรอกนะ ผู้หญิงก็บอก เธอต้องลดการกินถั่วลงนะ ผู้ชายก็บอก แต่ถั่วมันอร่อยนะที่รัก แล้วก็โยนถั่วใส่กัน ฮ่าฮ่าพวกกำลังโรแมนติกมั้ง แต่ที่จริงมันโคตรปัญญาอ่อนเลย ป้าเป็ดก็ขำจนท้องแข็ง โอ้ยกระรอกพวกมนุษย์นี้มันมีเรื่องให้ขำได้ทุกวันเลยจริง ๆ นะ หลังแยกกับกระรอกแดง ข้าก็ไปเจอกับเจ้าเหมียว แมวจรจัดที่กำลังนอนอาบแดดอยู่ริมฟุตบาท เจ้าเหมียว แกเคยได้ยินมนุษย์เขาคุยเรื่องอะไรกันบ้างปะ เจ้าเหมียวก็ปลายตามองมาแบบเฉยเมย เรื่องอะไรอีกล่ะ พวกแกนี่ก็ชอบสอดรู้สอดเห็นจังนะ ก็เรื่องมนุษย์ไง พวกมันชอบคุยเรื่องความรักกัน หาเนื้อคู่บ้าบออะไรก็ไม่รู้ ฮ่าฮ่าป้าเป็ดก็เริ่มเล่าเรื่องที่กระรอกแดงเล่าให้ฟัง เจ้าเหมียวก็ฟังด้วยท่าทางเบื่อหน่ายสุดๆ นั่นไง ข้าบอกแล้วไง พวกมนุษย์ วันๆก็คิดแต่เรื่องไร้สาระ แกรู้ปะ เมื่อเช้าข้าไปไล่หนูแถวแถวร้านหมูปิ้งมา พวกมนุษย์พวกนั้นก็